สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้าดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นการดูของชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมของชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกค่ะ ชาวราศีพิจิกในเดือนเมษายนนี้บอกว่าคุณงานเยอะเหลือเกิน งานเยอะมาก งานเยอะจนแทบขยับตัวไม่ได้เลย มีแต่งานกับงาน งานและงาน งานและงาน คุณทุกข์เหลือเกินกับงานเนี่ยค่ะ แก้ปัญหางานมันหนักจนทำให้คุณทำไม่ทันอ่ะ แล้วแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างในงานของคุณไม่ทัน คุณจะหยิบจะคว้าอะไรก็มีแต่งานที่มันหนักหนาสาหัสสำหรับคุณเหลือเกิน จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหนีออกจากงานออกจากอุปสรรคปัญหาทั้งหลายเหล่านี้แล้ว แต่คุณทุกข์เหลือเกินกับงานทั้งหลายที่มันถูกแบบกดดัน คุณมีความกดดัน มีความทุกข์กับงานอย่างเดียวเลยค่ะ เดือนเมษาเนี่ยงานมันเยอะเหลือเกิน คุณรู้สึกว่าทำไมมัน มันไม่ได้ผ่อนคลายเลย คุณถูกแบบเหมือนมัดมือมัดเท้า เหมือนแบบถูกจำกัดข้อจำกัดในการทำงานเหลือเกิน แล้วคุณต้องแก้ปัญหาอีก คุณมีแต่ปัญหาที่ต้องแก้ และมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคในงานของคุณ คุณรู้สึกมัน มัน มัน มันไม่ไหวแล้ว คุณทรมานใจเหลือเกินกับการที่คุณต้องเจอปัญหาหนักๆเนี่ย คุณอยากจะหลบออกไปไกลๆเหลือเกิน สู้นะคะ คุณพิจิกสู้ แล้วคุณจะผ่านไปด้วยดี คุณอดทนอีกนิดเดียวค่ะ เดือนเมษายนเนี้ย เดือน เดือนเนี้ยงานเยอะ แต่ว่าคุณก็จะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ คุณจะได้โอกาสดีๆ คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ ทำงานหนัก คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆ คุณจะมีเงินเข้ามาค่ะ เงิน เงินหรือปัญหาอะไรที่คุณมีอยู่ ปัญหาเรื่องเงิน คุณก็จะมีเงินมาหมุน ปัญหาเรื่องงาน คุณก็สามารถที่จะแก้ไขได้ค่ะ ตอนนี้คุณจะมีโอกาสใหม่ๆ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเตรียมรับมือแล้วนะคะ คุณต้องรับมือกับโอกาสใหม่ๆนะคะ คุณจะมีสิ่งอะไรที่แบบเป็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในเดือนเมษายนนี้ด้วยค่ะ ถึงคุณจะหนักแค่ไหน มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าต้องใช้สติปัญญาอย่างรอบคอบนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณต้องอดทนมาก แล้วคุณจะต้องมีการเจรจาต่อรองตกลง สร้างเงื่อนไขอะไรกันไว้ คุณต้องแก้ในเงื่อนไขต่างๆ แล้วมาคุยกันให้ดีค่ะ มันถึงจะขจัดปัญหานี้ขึ้นได้ ถ้าคุณคิดวนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่คนเดียว คุณจะไม่สามารถแก้ได้นะคะ คุณต้องปรึกษาผู้ใหญ่ หรือให้ให้ท่านเข้ามาช่วยว่า เออ ปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ต้องคุยกันค่ะ คุณอย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวนะคะ คุณพิจิก คุณต้องออกมาพูดนะคะ คุณอย่าจมปลักกับปัญหานั้นนะคะ คุณต้องคุยค่ะ ว่าปัญหานี้เกิดขึ้นแบบนี้ต้องการแก้แบบไหน หรือขอความร่วมมือ ต้องตั้งใจเลยค่ะ ตั้งใจกันว่าจะร่วมมือกันอย่างดี แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีเงินเข้ามา สามารถที่จะแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่คุณกำลังมีอยู่ตอนนี้ได้ สำหรับใครบางคนที่ทุกข์อยู่นะคะ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว ไม่เคยลังเลที่จะ ไม่เคยลังเลที่จะแก้ปัญหา คุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวและรอบคอบ และคุณสามารถขจัดปัญหานั้นได้ ได้อย่างตรงไปตรงมา คุณเป็นคนที่ซื่อตรงซื่อสัตย์มั่นคงว่าฉันจะทำสิ่งนี้แล้วฉันจะเลือกจะทำ ฉันจะแก้ให้ได้ ฉันจะไม่ทิ้ง จนคุณมีความรับผิดชอบสูงมาก และคุณก็ทำได้ค่ะ คุณมีเพื่อนคู่คิดที่ดีนะคะ ถามเขาปรึกษาเขาคุยกันบ้างนะคะ อย่าเก็บปัญหาให้มันจมปักอยู่ที่ตัวเราคนเดียว ขอให้คุณพฤศจิกตั้งใจนะคะ ว่าจะแก้มันแล้วช่วยกัน ช่วยกันแก้ค่ะ เจรจาพูดจา หารือกันตกลงกัน ค่อยๆแก้ทีละเปราะค่ะ แล้วค่อยๆอธิบายกัน จะสามารถที่จะแก้ได้ค่ะ อะไรที่มันกดดันคุณควบคุมคุณอยู่ หรือทำให้คุณอึดอัดใจคุณคุยเลยค่ะ คุณสามารถที่จะคุยได้ค่ะ อย่าให้ปัญหานั้นมาทำให้ชีวิตของคุณหม่นหมองนะคะ ถ้าคุณขจัดปัญหานี้ได้ คุณจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ในหน้าที่การงานหรืออุปสรรคของคุณได้ แล้วคุณจะได้มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาค่ะ ในเดือนเมษายนเนี่ย ขอให้คุณตั้งสติและต่อรองพูดจาเจรจากันนะคะ ใช้สติทุกอย่างอย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดค่ะ มีอะไรก็ตามให้คุยค่ะ คุณจะหมองเศร้าอีกต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ คุณต้อง แสดงความคิดเห็นและสร้างศักยภาพของตัวคุณเอง เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว คุณโชว์สามารถความสามารถ คุณทำอะไรได้อย่างตรงไปตรงมา แสดงความคิดเห็นออกมาให้อย่างชัดเจน และค่อยๆแก้ และค่อยๆเจรจากัน แล้วคุณจะได้รับความสุขความสำเร็จ คุณจะรู้สึกเออปัญหาที่เหนื่อยยากมาเหลือเกินที่ที่ผ่านมาเดือนเมษาคุณก็จะปลดมันได้ค่ะ ปลดมันออกได้อย่างสบายใจมากแล้ว เงินที่คิดว่ามันไม่ มันไม่พอกินพอใช้ ไม่พอเก็บ ไม่พอที่จะทำอะไรหลายอย่าง คุณจะมีเข้ามาค่ะ คุณจะมีเงินเข้ามา แล้วคุณจะได้มีเงินเก็บบ้างค่ะ ในเดือนเมษาเนี่ย คุณจะได้โอกาสดีๆเข้ามา แล้วคุณสามารถที่จะเก็บออมเอาไว้ได้บ้าง จากที่คุณแทบจะ หาทางออกไม่ได้เลย จะเอาเงินจากที่ไหน หรือจะหาทางออกอย่างไรในปัญหาต่างๆ และเดือนเมษายนนี้คุณจะทำได้ค่ะ ให้คุยเจรจากัน อดทนอดกลั้นมาแล้ว ตั้งมั่นทำสิ่งที่ดี คุณตัดสินใจได้ คุณเป็นคนรอบคอบ มีสติปัญญาดี คุณสู้ได้ค่ะ และคุณแสดงศักยภาพความทะเยอทะยานของคุณ และคุณจะขจัดปัญหาอุปสรรคนั้นได้ค่ะ แล้วเงินก็จะเข้ามา ความสำเร็จก็จะเข้ามา หน้าที่การงานคุณก็จะมั่นคง ปัญหาของคุณก็จะสามารถปลดออกไปได้ อะไรที่มันรัดตึงทำให้คุณอึดอัดแน่น คุณคุยนะคะ เจรจาพูดคุยค่ะ คุณเป็นคนเก่ง แต่อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ ถ้าใช้อารมณ์แล้วชีวิตคุณพังนะคะ คุณจะหาทางออกไม่ได้เลย ถ้าคุณใช้อารมณ์ คุณต้องตั้งสติค่ะ แล้วค่อยๆต่อสู้ คุณเป็นนักสู้ที่ดีค่ะ คุณมีความทะเยอทะยานมุ่งมั่น แต่ปัญหามันเยอะทำให้คุณท้อ คุณหมดแรง แต่คุณมีคนที่คอยให้คำปรึกษาคุณนะคะ คุณมีเพื่อนคู่คิดที่ดี คุณลองมองดูค่ะ ว่าปรึกษาใครได้ที่เขารู้สึกว่าเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา หรือคนที่รู้สึกว่าเขาสามารถที่จะพูดกับเราได้ทุกเรื่องอะ ลองคุยกันบ้าง อย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวค่ะ ลองคุยดู แล้วแสดงศักยภาพในการทำงานของคุณออกมาค่ะ ปรึกษาหารือกันค่ะ ขอความร่วมมืออะไรได้ ร่วมมือกันทำค่ะ และมีผู้ใหญ่คอยที่ให้การอุปถัมภ์คุณอยู่แล้ว คุณเป็นคนโชคดีค่ะ มีคนที่จะให้คำปรึกษาคุณดี แต่คุณต้องเปิดใจกับเขาไงคะ คุณต้องเปิดใจ คุณอย่าเก็บซ่อนอารมณ์ อย่าเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ มีอะไรพูดคุยออกมาอย่างความจริงใจ และคุณจะผ่านปัญหานั้นไปได้ค่ะ คุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ แล้วคุณจะได้รับความสุขค่ะ คุณจะได้รับความสุข เพราะโอกาสนี้คุณจะมีการเริ่มต้นที่ดี คุณจะมีเงินเข้ามา แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆ และปัญหาต่างๆที่คุณเคยมีอยู่เนี่ย มันก็จะหมดไป ขอให้คุณตั้งหลักนะคะ อะไรที่มันทำให้คุณกดดัน กดดันคุณพูดค่ะ เจรจาพูดคุยกัน อย่ากดดันตัวเอง มุ่งมั่น แต่อย่าทำอะไรโผงผางตรงไปตรงมาเกินไปนะคะ มีอะไรให้ใช้ความรอบคอบ อย่าลังเลในสิ่งที่คุณจะตัดสินใจ และคุณ เจรจาสามารถพูดคุยกันได้ และชีวิตคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณจะสบายใจขึ้น เงินก็จะมีเข้ามาค่ะ คุณเป็นผู้ที่มีความสุข เข้ามาในเดือนเมษายนนี้ได้ค่ะ ขอให้คุณรอบคอบและก็ตั้งสติและมุ่งมั่น เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ และสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ความสำเร็จเข้ามาหาคุณได้ค่ะ ขอให้คุณตั้งใจอดทน อย่าท้อนะคะ ใครที่ทำอะไรที่ไม่ดีไว้สลัดมันออกไปนะคะ อดีตปล่อยมันไปค่ะ อย่าไปสนใจค่ะ ตั้งใจแก้ไขค่ะ แล้วคุณจะแก้ปัญหาได้ ถ้าคุณยังกลับไปทำอะไรที่ไม่ดี ชีวิตคุณจะพังนะคะ แต่ถ้าคุณแก้ไขมาแล้ว ชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ และคุณจะมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาค่ะ ชีวิตคุณจะมีความคล่องตัวขึ้น เงินทองก็จะเข้ามาค่ะ ในเดือนเมษายนนี้ คุณก็จะมีความสบายอกสบายใจ ใครที่เคยกดดันคุณ เขาก็จะผ่อนคลายขึ้น เขาก็จะไม่มาทำอะไรทำให้คุณรู้สึกกังวลใจอีก คุณจะพูดคุยและเจรจากัน สามารถที่จะแก้ไขทุกอย่างไปได้ และคุณจะทำทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้ ขอให้คุณอดทนและมั่นใจ ตั้งใจทำนะคะ และจะสำเร็จค่ะ คุณพิจิกคะ ขอให้คุณโชคดีและมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ ตั้งใจค่ะ ทำบุญหน่อยก็ดีนะคะ มีโอกาสทำบุญอะไรก็ได้ค่ะ ไปทำสังฆทานก็ได้ค่ะ ปล่อยปลาก็ได้ค่ะ หรือปล่อยนก หรือไหว้พระสวดมนต์ ใส่บาตรตอนเช้าสักวันหนึ่งตื่นมาใส่บาตรรู้สึกทำใจโล่งๆ ลองใส่บาตรดูบ้างก็ได้ค่ะ ทำสังฆทานอะไรก็ได้ที่เป็นบุญนะคะ ทำให้ใจเราสบาย แล้วมันจะได้เปิดโอกาสให้ชีวิตเราหลุดพ้นจากความทุกข์ที่เรามี ขอให้คุณตั้งใจเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีความดีงาม และความดีจะรักษาคุณตั้งใจอยู่ในความดี เชื่อเถอะค่ะว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คุณต้องตั้งมั่นอยู่ในความดีงามนะคะ และความดีจะรักษาคุณ และความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณ ขอให้ชาวพิจิกทุกคนอดทนและต่อสู้และประสบความสำเร็จและมีสิ่งดีๆต่อไปนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Apo Astro เจ็ดห้า ด้วยค่ะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปดีๆ ให้แก่กันต่อไปนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาค่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกคนประสบแต่สิ่งที่ดี ประสบความสำเร็จหลุดพ้นจากความทุกข์และมีสิ่งดีๆเข้ามาทุกคนนะคะ ชาวพิจิก